มันไม่มันไม่เข้าสังคม
เอามาสิ
ใส่เนื้อแล้วก็จุ่มแล้วก็
สบายดีพี่น้องจ้องไปเด้
มาจิ้มมาจุ่มหน่อยสิ
อกินข้าวแรงพี่น้องเอ้ย
ไปเรียกพี่มิ้วมา
มันเป็นข้าวดอกจิ้มจุ่ม
เรียบไปแล้วมันเดิน
จะอายอะไร
ซาบูครั้งแรกคือกันแหละ
มาแล้วแหละ
เอา
นี่ก็ได้
เอาถ้วยแบบนี้เลย
ไอ้นี่เปลี่ยนเนี่ยมันระเบิด
อ้าว
นั่นแหละถ้วย
ปะมันเปลี่ยน
ครั้งแรกของปู่
นิ้วไม่ได้เข้าสังคม
มันแตกเด้อ มัน
ต้องเอา
ใส่ผัก
แตก
ถ้วยนี้ดิ
เลยไหมป้าแตง
นะ
ผักใส่เลยเนาะ
ตักผักใส่ไปเลย
เอาแบบนี้บ่
ใส่เห็ดใส่ผักไปเลยแม่ไม่จะแค่
แกรงไหนก่อนเออ
นี่ก่อน
แบบนั้น
อันนี้ตะแกรง
ก่อนบ่
เดี๋ยวตัววะ
เรา อันนี้ตะแกรงฝั่งนี้
มีสบาย
ทำไมเสือมันเอียง
นี่คืออะไร
นิ้วมันไม่มันไม่ค่อยเข้าสังคม
อ่ะ จะกินอะไรก็หนีบแล้วก็จุ่มกินเลย
อันนี้อะไร
ไอ้อะไรนะแมงกะพรุน
ไอ้ แมงกะพรุน
แมงกะพรุน
มันจะพูด
จุ่มเลย จุ่มเลยพอจุ่ม
นี่ตะแกรงตะเดถ้ากลัวมันหายนะตะแกรงใส่ไปเลย
ก็นู่นแม่ตะแกรง
จุ่มไปเลย
กินกินแค่มันคันคอบ่
จุ่มไปเลยห้ามวางนะพ่อเดี๋ยวหาย
อันไหนแก้วอันไหน
ฮะ
ใส่ตะแกรง
ของข่อยวะเนี่ย
ไหนจะเกรง
โอ
นี่นี่ของข่อ้ยข่อยเป็นคนแกะอย่างนี้
ต้องใส่มันทำไมอ้าวมัน
เดิมเดิมๆหน้า
หายจริงๆด้วยเว้ย
ไม่บอกว่าไอ้หนนกินกระเพาะ
เก่าๆ
จ้าจ้า
อ่า
ไปกินกับพ่อก็เอาเขาไป
เดี๋ยวเขาจะมี
ตะแกรง
นั่งลงไป
วงเด็ก
ก็ได้เนี่ย
เออหายเลย
ไอ้แบวไอ้เอียวอะไอ้เปาอะ
ครั้งแรกของปู่ด้วยพี่น้องก็กินชาบู
เยอะมา
ไม่มีไหม
มามาเด้อพี่น้องเออมา
แบวมาเปามา
มาเด้อพี่น้อง
เราไม่ทันได้
มามาออกมา
เอ้ย
กินน้ำขาวดอก
เด้อ
มานี่ดอก
กำลังนู่นหายแล้ว
แกมานั่งนี่
เอาไม่ใช่ชาบูเหรอเข้าใจว่าจะ
ไม่ก็มานี่ไงอะไรมิว
เอาเตาฝั่งนู้นเหรอ
ๆยืนหาย
หมาลา
เรายังไม่ได้ใส่
โน่นไม่ได้ตั้งกระทะให้แล้ว
นี่ของเยปง
เดี๋ยว
มาเด้อ
แป๋ว
อันนั่งแม่ฉันอยู่ข้างบน
เด้อเด้อพี่น้องอืมอืมสวัสดีค่ะพี่เทน
เดี๋ยวจะมาฆาตกรรม มาละ
เต๊ะค่ะ
หืม
ขอจานอันหนึ่ง
จะไปดูแต่น้องทำ
พูดกระเด็นเราเนาะ
เออก็เราทำจืดเลยค่ะ
ให้มันไหม้ก่อน
ปีใหม่อย่าง
นี่นะลุงลุง
เดี๋ยวมัน
ดำแม่เธอมาซื้อ
ไหม้เสือเด้อ
ลุงนก
ดำแม่เธอมาซื้อ
เอาถ่านตัวนี้ไปใส่เนี่ยนะ
อ่ะเดี๋ยวเนี่ยส่งมาแล้ว
เอากระเด็นเยอะแยะใส่
มา
นี่นั่งละเอียดนั่งเลยนั่นน่ะ
เสื้อสิยา
เด็ก
เนี่ยถ้วยอยู่เนี่ย
เอาโทรโม
สโลว์เลย
เล่นโทรศัพท์ใคร
เราคุยกับแดเนียลก่อน
โทรศัพท์ใครน่ะ
ฝรั่งวันนอกมาที่ไหนเนี่ยฝรั่งวันนอก
ยายแตง
ลุงเนลุงโทรมามั้ง
โน้ ที่นี่ที่ไหนไปที่นี่ที่ไหน
ฮัลโหล
อืม
คะ
มามามานั่งมาเดี๋ยว
มามามาเยอะมา
มาแล้ว
Ja, manchmal machst du auf, manchmal machst du nicht auf.
โอ้ร้อนนี่หว่า
ลุงนก นี่เอาถ่านตัวนี้ไปใส่
Der gerade eben gestorben.
น้องน้
ฮะ
ใส่ไป
มานั่งข้างพี่แก๊ป
อะไร
เอาถ่านนี้ไปใส่ตัวนั้นมันแตก
ละ
กูไม่รู้จะจุ่มจิ้มไม่รู้จะจิ้มจุ่ม
นี่มันได้ไหม
มันได้แล้วกลัวมันจะอันนี้เติมเติมถ่านตอน
มันเหมือนจิ้มจุ่มอย่างนั้นแหละผม
บอก
จิ้มจุ่ม
จิ้มมาเป็นกูจุ่มมาเป็น
นั่นแหละอย่างนั้นแหละ
จุ่มไปเมจุ่มเสร็จพ่อก็วางแล้วก็หายไง
กินไป
เนื้อหาย
ถ้าถ้าตัวเองกลัวมันหาย
เขาให้เอาตะแกรง
ขอบคุณค่ะกอง
รีบใส่ตะแกรง ตะเด็ด
อ่ะให้
กินกับ
ใส่
กิน
พ่อปะ
ตะแกรงแล้วก็ลวก
ไม่เอา
อุ้มงอนเอองอน
เลยเว้ย
อิ่มบอกอิ่มแล้ว
เอาใส่ก็ได้แม่ผักนะ
พอใส่ในกระแจงลวกก็ได้เพราะประเด็นนั่นแหละในกระแจงลวก
มา เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวกลัวหายของกูเว้ย
มีมีอย่างนี้อีกยังยังดูเขาทำ
นี่แม่ลองแม่เอาถ่านใส่มันเดือดๆนะมันจะได้นี่
Du warst ja drin schon.
ดูคนคนคุย
Ich wollte gerade essen. Und dann traurig
เร็วเร็วเร็ว
แซ่บไหม
ได้นู่นน่ะที่เยอะแยะ
เพราะต้องกินน้ำจิ้มนั้นด้วยเพราะ
เร็ว
หืม
ไหนอะน้ำจิ้มไอ้อะไรนะ
จริงเหรอ
แม่อะ
น้ำจิ้มมาล่าเลยเพราะสมกันนะแซ่บนะ
แม่ เอาลองลองสิทานไม้บกนี่
ลุง มา
มาครับกินเบอร์กันมากิน
มามานี่มาหน่อยใกล้แม่นี่นะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนั่งท้ายแคมป์เนี่ย
มันเดือดแล้วเดี๋ยว
เอาใส่โลด
อืม
ให้มันเดือดแล้วก็เอาผักเอาอะไรลงใครจะ
กูจะเอานี่ก่อน
เลี้ยงเองยกกระทะให้แม่ก่อน
Alle kaufen alles zusammen und dahin.
มันก็เดินมา
ทานกระแตกพอแตก
But this
ทำระเบิดโลด
อันนี้มา
กูหิวข้าวแล้ว
เอาน้ำจิ้มไหมลูก
เอา
ชอบให้ด่า เออ
อืม
จุ่มเอา
ครั้งแรกของหยาปู่พี่น้องกินซาบูค่ะ
สุกแล้ว จิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่ม
Egal, ich, ich brauche sowieso morgen.
พี่ให้มันลิกได้อย่าพี่ต้องเจอกินแล้ว
เออ นั่นน่ะกินได้เลย
เออ
โอ้ยไม่ต้องกลัวพยาธิอ่ะตอน
ทำไมไฟมัน
นั่นแหละซื้อว่า
เด็กยังไม่กลัวพยาธิเลย
จุ่มไปจุ่มมา
เฮ้ย
ไปจุ่มตู้อ้อยเบียเน่า
หาย
ไอ้พวกนั้นเอาออกต้มน้ำซุปทานเถิน
นี่เฮ้ยยูยูบอก ใส่
ตักผักให้หน่อยนะ
เติมเยอะๆเลยเด้อ เดี๋ยวไม่มีน้ำทาน
พี่เติมทานใส่นี่ไว้เอานั้นออกไปนู่น
อันนั้นเลยไอ้ไอ้ผักกาดอ่ะ
ไอ้นี่มันห่อหมก
เอานั้น
ถ้าจะเติมถ่านเอาตัวนี้ไปเติมนะถ่านเด้อเดี๋ยวกระเด็นอีกนะ
รู้แล้วยกห่อหมกไปนู่นเอาน้ำซุปมานี่โอ้คุยกันยากเนาะ
น้ำก็ตักเอาถ้าจะสด
นึกแล้วลุงอะ
ไปไปเอียวไม่ไปกินเหรอ
เอาไปไหนลูก
ไม่ไปทำเหรอ
จำนั่งดูเขากิน
นี่คนเธออ้อยเฮ้ย
เออโอเคโอเค
เออ ดีแล้วนั่งดูกิน
ยังไงเตาไม่เอาไป
ดูคนคนแก่ๆกินก่อน
ไม่เอาเตาไป
เดี๋ยวเหลือแต่เด็กๆ
เอา
เนื้อก็ให้คนแก่กินก่อนผักก็ไว้ให้วัยรุ่นกิน
คนละเตาแล้วไงสองเตาสามเตานี่เตาข้างนอกเลยเตาที่สามนี่
เออ เออ
ก็ดูฐานดิลุงอ่ะจัดไป
สุกแล้ว
ลุงแก
เอาตรงไหน
กระดะน้ำจิ้มนะ
มานั่งกินด้วยกันเนี่ยตรงเนี้ย
ปู่แก่แล้วบอกว่าปู่ขอกินก่อน
ไม่
เออ
คนละแนวเว้ยอันนี้ของข้าเว้ย
เอาเนื้อไหมล่ะคุณปู่ล่ะ
แนวเดียวกันเลยด้วยกัน
เออ
บอกไม่ให้เว้ย
อันนี้ค่ะจุ่มเอาไปเนื้อน่ะ
เอาเนื้อไม่ได้ช่วย
บอลหมูอ่ะ
นี่มันสะ
อันนี้เอาเดี๋ยวเอาให้
เล่น
ของใครของมันสิวะ
ละ
กินลวกไม่ได้เลยเว้ย
วางกระทะมันจะได้ไม่กระเด็น
นี่อันนี้นี่
เอาตัวนี้ไปใส่นะถ่านเห็นไหมมันแตกเลยเห็นไหมนะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ไอ้น้ำมันร้อนไว้ตามเลย
นั่นแหละดิ
อ่ะจุ่มกินไปพวกหนูน่ะ
เออ ตามน้ำซุปมา
เอ้ยน้องหมิว
น้ำโทรมาโทรเวลา
เฮ้ย
อะไร
กูจะกินข้าวกินปลาแม่ง
เขาให้ตัก
เอา
ใส่เสีย
อย่าใส่เยอะนะ
ก็คนคนคนแล้วก็เท
คลองด้วย
จ้าเนาะ
นี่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 เอาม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 า
เติมไปนี่
โอ้ยร้อน
มันจะเอาแบบเผ็ดอยู่นี่เด้อ
เออพอ
อ่า
ไว้ต่างหากเอาไว้เติมซอสด้วย
พอ นั่นแหละ
ดินดินเนื้อสุกไหม
นั่งได้
ถูกค่ะอืมเนื้อเนื้อยายทำไมยังแดงอยู่คืนอยู่น่ะ
ไม่เอาน้ำเหรอ
จิบ
ยังแดงอยู่คืนอยู่เลย
น้ำซุปอะตักเอาน่ะ ไอ้ที่ตักตะบวยตักน้ำซุป
เนี่ยย่าอันนี้ให้
ไหน
ไปไหนอะ
ไหม
อะจะนั่งกินตรงไหน
นั่นไหนตรงยาปิอะ
ไม่
แม่จ๋าลูกขอหนึ่ง
วันนี้มาลวกใหม่มา
แกเขย่า
อยากได้
แกเขย่าอยู่ไหนวะ นู่นหม้อนู่น
เอาพี่ก็เอาให้มันสิเอาช้อนด้วยเอา
ไอ้นกก็ลวกของเองไว้ก่อนเลย เดี๋ยวกินไม่ทันเขาหรอกมึงอะ
ช้อนลุงตรงคนลุงเขาน่ะนะ
เอาสองเท้าเอา
อ่าลูกแกแล้ว
ไก่เขย่า
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวให้มันสุก
ร้อนยังเราเริ่ม
หนูเอาอะไร
อืมทำไมไฟมันเต็มหน้าเต็มตากูวะ
อยากได้เห็ดสีเห็ดเยอะแยะ
ต้องนั่งตรงนู้นน่ะ
เออแบ่งมามาไป
โอ้ทำไมเยอะแต่วะ
อ่ะเด็กๆก็กินกันเร็วๆเด้อเดี๋ยวผู้ใหญ่จะนั่งต่อที่แคบอยู่
เดี๋ยวไว้ก่อนครึ่งหนึ่ง เก็บไปครึ่งหนึ่ง
แบ่งไว้ทั้งหม้อหนึ่งไว้ปะแตงมีโม่โอ้ยเนี่ยยายดา
นี่อย่างเนี้ย มันลวก ไอ้ไอ้เนี้ยเอา เอาเขย่าเขย่าไอ้ผักอะหายไปหมดแล้วน่ะ
นี่ไก่ชาวบ้าน
โอ้
จ้าหมดแล้วจ้ะหนูใส่ในนี้ทีเดียวเลย
พอไหมนี่
เอายังไม่ไล่ละลาย
เหมือนยุ่ยเลยวะ
น่ะเด็กกับผักเผือกก็กินกัน
ที่ฟันเลยครับ ยังไม่ละลายที่ฟัน
อ๋อเหรอ
ตู้แม่พัก
มันย่อยเอ๊ะ
กูจะหากระดูกไม่เจอเลย
กระมังผัก
มันตู้อยู่ค่อยครั้ง
ผักบุ้งไหนไม่ได้เอามาหั่นอีก
มามานั่งกับเนี่ยนั่งกับพี่รถอ่ะ
ไก่มันเล็ก
ไปครับ
ไม่ไก่ใหญ่ไก่มันเล็ก ไก่เด็กๆ
กันดึกๆเลย
ไก่เด็ก
ไว้ในบ้าน
อืม
ไก่อ้อๆเหรอ
สิบสี่
ไว้ก่อนเดี๋ยวมันไม่ร้อน
นี่เด้อ โกยให้หน่อย
เอาข้าวไหมล่ะ ไปกินข้าวที่บ้านไหมล่ะ
เออ
ข้าวทางนี้ไม่มีเหรอ
ไม่มี
อ้าว
โอ้โหนี่เหนียงไรเลยอะไปกินข้าวบ้านไหม
ข้าวบ้านเราก็เต็มหม้ออยู่
เออ ข้าวที่บ้านหุงเต็มหม้อ
เออ
จ๋า
กินข้าวที่บ้าน
ซีเตอร์
ไม่ใช่หรอกวันนั้นนี่โทรศัพท์
เนี่ยอันลุงซีฟาง
นะ
รถแม่งรอด
ดู
สามชั้นเลยเว้ย
มาส้มจานเขา
ผัก
เฮ้ยยานั่นน่ะ
วันเกิดเพื่อน
แม่
เกิน
มันสแกนเราได้ มันนั่นได้ไง
ถ้าทำลายไอ้ไอ้โรนนี้ได้ก็คือจบ
แม่ง มัน
เออเดี๋ยวให้พี่เอ็
หกร้อยกว่าเนี่ย
ความเคลื่อนไหวได้ที่
มตักให้
เรื่องห้าม
จากทางนู้นเลย
อ๋อ โอเค
ให้หุงข้าว
โอ้
อ่ะ
แต่วัน
ทำไมต้องแบ่งมาทางเนี้ย
อันนี้ก็แบ่งแบ่งกันทีละนิดทีละหน่อยเพราะว่านี่ไว้เยแป๋ว
อ่ะว่าจะกินด้วยนะจานหน่อยดิ
อิ่มไหมลูก
ลูกผมอยู่ไหน
เดี๋ยวน้ำจิ้มไม่ได้กินกัน
อิ่มไหมคะ
นี่อาจารย์นี่จานอะไรนี่เพื่อนหยด
กินไก่เขยาไหม ไก่เขยาให้พอเอาให้
เออนั่นแหละมา
จาน
หึ
นี่โมยเต้
กินเร็วอีก
อิ่มแล้วนะ
โอ้หมดแล้วนี่หว่า
อ้าวเสร็จโตเนี่ยเหรอไม่นะมันยังไม่เดือดเฮ้ยมันยังไม่เดือด
เอามาละไก่เขยา
ไม่ต้องเลยมันเนาะพี่เนาะเต้นกินเลยเออ
นิ่มๆอร่อยลูกมันไม่ได้เหนียวที่ไหน
นิ่ม
มันเดือดแล้วข้างๆอะ
ฮะ
มันเพิ่งจะเริ่ม มันเพิ่งจะเริ่มเต็มใส่น้ำเยอะผมว่าจะใส่เยอะมันแค่แค่ใส่กระบวยหนึ่งก้อนเมื่อกี้แต่น้ำผักมันออกมันจะยิ่งจะเยอะ
ถ้วยกูถือมาไปไหนวะถ้วยข่อยถ้วยหายเฉยเลย
ตาตารถ ไหนเขาเรียกอะไรไอ้นี่บอกไม่กับคุณ
แล้วปลาหมึก
เบยเบย
มีแมงคุณไหม
ไม่กิน
จริงๆอ่ะเอ้ยไม่ใช่แปลวใส่ถ้วย
เออใส่ผักมาบ้างเลย
เออ กินผักมั่ง
ผักบอกผักบุ้งนะ
ผักบุ้งไม่มีหรอกหนูต้องตัดมาล้างอีก
นี่ไง
นี่ไงอันนี้เป็นเส้นอะไรคืออะไร นี่บอก
นั่นแหละ
บะหมึกแก้ว
นี่บอก ฮะอ้าว
หมึกแก้ว
อันนี้สลายนี่หว่าสลายทะเลนั่น
นั่นอะไรเก่งอ่ะ
จดตักให้แล้ว
สลายทะเล
โอ้โห
จ้า
ตะเดมือตะเดมือยาวเลยโอ้ย
อ้าว
เอาข้างหนึ่ง
ตาวไปเรื่อยอ่ะ
ไอ้มันเหลือแต่แมงกะพรุนกับไอ้นั่นไว้ไอ้แป๋วหน่อยหนึ่ง
นั้นเอาผักแล้วตอนเนี้ย
เออ
เออเมียหลวงไม่มาดูเลยเนาะให้เมียน้อยบริการเลยเนาะ
สามชั้น หมูกับสามชั้นอยู่อร่อย
เข้าไม่ได้จ้าตากล้องอยู่
มีสามเหยียบด้วย โอ้สามเหยียบ เอาสามเหยียบอันหนึ่งดิเฮ้ย
เออวันนี้ทำไมเอ็นไม่มาวะผูกมันไว้บอก
ไม่สามเหยียบ
นู่นลอยไปเล่นแล้ว
อ๋อ
สามชั้นด้วยใบเขียนไม่สามเหยียบใช่ไหม
ไอเกอร์ขาหัก
สามเหยียบ
เออไอ้ปลาหมึกก็หาย
ยายนิ้ง
ใส่ผักมาหน่อยดิรถเห็น
ยายนิ้งลวกลงไปเลยแหละ
เออ
แต่หมูว่ะผักไม่รู้ไปไหนหมดหนูตักมานี่หมดแล้วนี่
โอ้ผักหน่อย อืมอีเนี่ยเอาผักเรามาเทลงมาอีก
โอ้ยเอาเอากองผักนะนะผักวะเออ
อืม
เอาปากเอาไปเดี๋ยวจะได้ลง
กินอะไรแต่ผักวะ
เอ็นอย่าน้อยใจนะ
เกิดเป็นอะไรวะโดนรุมสกรรมบ่
โดนเขากัด
เออปลาผิดทำ
โดนรุมสกรรมแล้วมึงโดน
จะได้น้ำจิ้มก็มีเลย
ขาหน้าเจ็บ
หาเองนะคะน้ำจิ้มไม่มีค่ะ
ไม่โทนมาแล้วก็กัดกันอยู่หน้าบ้านยายนิ้งหนู
หัดเล่นกับคนกับไอ้ตัวรุ่นใหม่
แพ้แพ้มายพรบ่
เอ
เออ มันหลาย
แน่
อยายพรมันสี่ตัวไง
ตัว หมามันเยอะ
ไหน
นี่พูดแล้ว
มาแต่ละที
อันนี้เขารับไม่ได้เว้ยแกะยานะแค่แบบ
สามสี่ตัวเคยสู้เขาได้
ลุงก็จะไปเอาข้าวไปเอาที่บ้านลุง
นี่แป๋วมันจะไหม้หรือมันจะนั่งไหนวะ
ยังดื้อใบเนี่ยจะเด็ดโอ้ยใบอย่าได้หรอกเป้โอ้ยใบอย่าได้หรอกปีชนังนะ
ทำไม
ตะเด็ดกินข้าว
เอาแต่เด็กไม่เอาข้าวเหรอ
เดี๋ยวไม่ให้กินข้าวก็ให้กินข้าวที่บ้าน
อีข้าวไปตักบ้านเย็นดานนะเยอะแยะ
ไอ้เลือดเด็ด
ข้าวสอง
สองหม้อเนาะ
อืมแก้มหลบไปยายข้าวหน่อย
หาถ้วย ใบหนึ่งวะฮะใส่ให้สองใบหนึ่งอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปกินนู่นแล้ว
บอกมากินกับรถ รถตักไว้ให้แล้ว
โอเค
ไอ้เขยาวมีแต่กระดูกเลยวะ
ร่นเกินแล้วไก่ก่อนเนาะก็สับเล็กด้วยมั้ง
มันตูกัดตูเจ้าเลย
กินคำไหนมีแต่กระดูกทั้งนั้นเลย
แสดงว่าเนื้อหลุดไปอยู่ข้างล่าง
เออ
ไก่มันไก่มันเด็ก
ร่อนไหม
จะสับใหญ่ก็เออเดี๋ยวจะ
มันเนี่ยเหลือแต่กระดูกเลยเนี่ยดูสิตะตะไคร้ว่ะ
ไอ้ฟัด อืม
ไหนไหมนกไหนนกเอา
ไม่มีถ้วยมันใส่กระดูกหน่อย
ลูกผักกระสุกก่อนกินผัก
นี่ไง
ไก่อ่อน
ฮะ
สุกยัง
ร้อนไปก็
เนี่ยสุกแล้ว
เขย่าไปมันก็ร้อนหมด
เออ
เอาตัวมามาตัวมา
กินมากเลย
น้องน้ำเห็ดยังไม่สุกเลยเนี่ยย่าเอง
ไหนไหนไหนเพื่อนราคาไว้อะ
ยังขาวแขลนอยู่
โอปะแตง
ไม่ส่งเสียงเนาะ
ไปเลย
แซ่บพี่น้องป้องไปมื้อนี้ก็เสียลาเด้อพบกันใหม่คลิปหน้า
เออไป
น้องเข้ามากินมาลูกมา
สบายดี